เพื่อไทยทิ้งก้าวไกล เปิดทางสองลุง ใครได้ใครเสีย เรื่องร้อนการเมืองวันนี้ครับ เมื่อพรรคเพื่อไทยแถลงข่าวใหญ่ หลังประชุมกับพรรคก้าวไกลตั้งแต่เช้า สื่อไปรอกันเพียบ เพราะคิดว่าจะแถลงร่วมกัน แต่ปรากฏว่าตอนบ่ายสองเพื่อไทยออกมาแถลงเดี่ยว โดยมีคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคคุณภูมิธรรม รองหัวหน้า และคุณประเสริฐเลขาธิการพรรคมาครบ
ใช่เลยค่ะ ตอนนั้นทุกคนคงแปลกใจไม่น้อย เพราะนัดแถลงคู่ แต่มาเดี่ยวแบบนี้มันบ่งบอกอะไรบางอย่างได้เลย
เนื้อหาแถลงชัดเจนครับ เพื่อไทยขอถอนตัวจากการร่วมมือกับก้าวไกล และขอให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน เหตุผลหลักคือนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง คุณหมอชลน่านย้ำว่า หนึ่งหนึ่งสอง เป็นเงื่อนไขหลัก เพราะบางพรรคและบางคนแสดงเจตนาชัดเจนว่าไม่สนับสนุนก้าวไกลในรัฐบาลทุกกรณี นี่คือจุดพลิกผันสำคัญทางการเมือง
แสดงว่า หนึ่งหนึ่งสอง คือจุดจบของความร่วมมือนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพื่อไทยและคุณเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายก ยืนยันชัดเจนว่าจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และรัฐบาลใหม่จะไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมด้วย เพื่อไทยจะรวบรวมเสียงให้พอจัดตั้งรัฐบาล และเสนอชื่อคุณเศรษฐาเป็นนายก เพื่อไทยมั่นใจว่าจะได้เสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงในการโหวตนายก และจะจบในวันเดียวด้วย เป็นการแสดงความเชื่อมั่นในเส้นทางใหม่นี้
การที่เพื่อไทยมั่นใจว่าจะจบได้ในวันเดียว ก็น่าจะมีการรวบรวมเสียงไว้แล้วนะคะ แล้วขั้วรัฐบาลใหม่นี้จะมีพรรคไหนมาร่วมบ้างคะ
นี่แหละครับคำถามสำคัญ เมื่อนักข่าวถามคุณหมอชลน่านตรงๆว่าพรรคพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ หรือสองลุงจะมาร่วมด้วยไหม คำตอบคือพรุ่งนี้จะแจ้งให้ทราบ ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ แต่บอกให้รอดูพรุ่งนี้ ตีความได้ว่าเพื่อไทยไม่ได้ปิดประตูสำหรับสองพรรคนี้ ซึ่งสร้างคำถามมากมายในสังคม เพื่อไทยให้เหตุผลว่าการประกาศจุดยืนไม่แก้ หนึ่งหนึ่งสอง จะช่วยลดเงื่อนไขที่สวและสสเคยมีข้อกังวลลงและพร้อมโหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายก นี่คือจุดพลิกผันสำคัญทางการเมือง
แสดงว่า หนึ่งหนึ่งสอง คือจุดจบของความร่วมมือนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เพื่อไทยและคุณเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายก ยืนยันชัดเจนว่าจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และรัฐบาลใหม่จะไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมด้วย เพื่อไทยจะรวบรวมเสียงให้พอจัดตั้งรัฐบาลและเสนอชื่อคุณเศรษฐาเป็นนายกเพื่อไทยมั่นใจว่าจะได้เสียงเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงในการโหวตนายก และจะจบในวันเดียวด้วย เป็นการแสดงความเชื่อมั่นในเส้นทางใหม่นี้
การที่เพื่อไทยมั่นใจว่าจะจบได้ในวันเดียว ก็น่าจะมีการรวบรวมเสียงไว้แล้วนะคะ แล้วขั้วรัฐบาลใหม่นี้จะมีพรรคไหนมาร่วมบ้างคะ
นี่แหละครับคำถามสำคัญ เมื่อนักข่าวถามคุณหมอชลน่านตรงๆว่าพรรคพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ หรือสองลุงจะมาร่วมด้วยไหมคำตอบคือ พรุ่งนี้จะแจ้งให้ทราบ ไม่ได้ปฏิเสธนะครับ แต่บอกให้รอดูพรุ่งนี้ ตีความได้ว่าเพื่อไทยไม่ได้ปิดประตูสำหรับสองพรรคนี้ ซึ่งสร้างคำถามมากมายในสังคม เพื่อไทยให้เหตุผลว่าการประกาศจุดยืนไม่แก้ หนึ่งหนึ่งสอง จะช่วยลดเงื่อนไขที่สวและสสเคยมีข้อกังวลลง และพร้อมโหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายก
การที่ไม่ปิดประตูสองลุง น่าจะส่งสัญญาณให้สวหลายท่านตัดสินใจโหวตให้เพื่อไทยง่ายขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก้าวไกลที่ต้องเป็นฝ่ายค้านล่ะคะ
ก้าวไกลก็ต้องสวมบทบาทฝ่ายค้านเต็มตัวแล้ว แล้วนโยบายสำคัญที่ตกลงใน เอ็ม โอ ยู แปด พรรคเพื่อไทยจะยังสานต่อไหมครับ มีครับ เพื่อไทยยืนยันจะผลักดันภารกิจสำคัญสองเรื่อง หนึ่งคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยจะเริ่มจากมติครม.ทำประชามติ ตั้งสสรให้ประชาชนมีส่วนร่วม และเมื่อเสร็จสิ้นก็จะคืนอำนาจให้ประชาชนเลือกตั้งใหม่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ สอง คือ นโยบายที่เพื่อไทยและพรรคร่วมเคยเสนอต่อประชาชนใน เอ็ม โอ ยู แปด พรรคที่มีความเห็นตรงกัน เช่นกฎหมายสมรสเท่าเทียม สุราก้าวหน้า ปฏิรูปตำรวจกองทัพ กระบวนการยุติธรรม หรือเปลี่ยนเกณฑ์ทหารเป็นสมัครใจ สิ่งเหล่านี้เพื่อไทยในฐานะแกนนำรัฐบาล พร้อมผลักดันต่อ แสดงว่าเพื่อไทยยังมุ่งมั่นในเป้าหมายสำคัญที่ให้ไว้กับประชาชน
ก็โล่งใจไปนะคะที่นโยบายดีๆ หลายอย่างยังจะถูกผลักดันต่อ แล้วบรรยากาศการคุยระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
คุณหมอชลน่านบอกว่าใช้เวลาร่วมสองชั่วโมง ทีมเพื่อไทยมีคุณหมอชลน่าน คุณภูมิธรรม คุณประเสริฐ ส่วนก้าวไกลมีคุณชัยธวัฒน์ตุลาธรเลขาธิการพรรคและรองหัวหน้าพรรคสองท่าน คือคุณสิริกัญญา ตันสกุล กับคุณพิจารณ์ รัตนพล คุณหมอชลน่านบอกว่าหารือเรียบร้อย และขอให้ไม่ใช้คำว่าบอกเลิก แต่เป็นความจำเป็นที่เพื่อไทยต้องแยก เพื่อเป็นศูนย์กลางจิตใจของคนไทยและประเทศ และที่สำคัญเพื่อไทยยังบอกว่าหลังประชุมก้าวไกลไม่ได้แสดงความกังวลอะไรออกมา อาจตีความได้ว่าต่างฝ่ายต่างเข้าใจสถานการณ์กันดี
ดูเป็นการแยกทางที่ราบรื่นภายใต้สถานการณ์กดดันนะคะ แล้วพรรคร่วมอีก หก พรรคได้ทราบเรื่องนี้อย่างไรคะ
เพื่อไทยโทรแจ้งผลการหารือนี้ให้พรรคร่วมอีกหกพรรคที่เหลือทราบ คุณภูมิธรรมย้ำว่าการตกลงครั้งนี้ไม่ใช่การเกลี่ยเสียทางการเมือง และไม่ได้แบ่งเค้ก คุณประเสริฐเสริมว่าเพื่อไทยแจ้งก้าวไกลว่าเราจะเริ่มต้นใหม่ ยืนยันรัฐบาลใหม่จะไม่มีก้าวไกลร่วม และนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อชาติ ไม่ว่าฝ่ายไหนเสนอก็ยินดีผลักดัน เพื่อไทยต้องการตั้งนายกให้ได้ เพื่อแก้ปัญหาวิกฤตเอกเกษตรและการเมือง ไม่ใช่เรื่องรักษาผลประโยชน์ ชัดเจนว่าให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาระดับชาติ
แสดงว่าเพื่อไทยต้องการสื่อสารว่าการแยกทางนี้เพื่อประโยชน์ประเทศโดยรวม ไม่ใช่เรื่องการต่อรองในพรรค แล้วการคุยกับพรรคประชาชนมีรายละเอียดอย่างไรบ้างคะ
ครับ เพื่อไทยยังได้คุยกับพรรคประชาชน ซึ่งพรรคนี้เสนอข้อเสนอสำคัญมา และเพื่อไทยก็รับข้อเสนอทั้งหมด โดยเฉพาะเรื่องไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมและคดีต่างๆ ขอให้ทุกคดีดำเนินการตามขั้นตอน เป็นหลักการสำคัญ พรรคประชาชนจะนำไปพิจารณาภายในอีกครั้ง และตัดสินใจในวันอังคาร โดยย้ำว่ายังไม่ได้รับปากใคร วาระสำคัญที่สุดคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญและรีเซ็ตการเมืองใหม่ นี่แสดงถึงความพยายามของเพื่อไทยในการรวบรวมเสียงจากหลายกลุ่ม
การที่เพื่อไทยรับข้อเสนอพรรคประชาชน โดยเฉพาะเรื่องกระบวนการยุติธรรม น่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้หลายฝ่ายได้นะคะ
ครับ ภาพรวมคือ เพื่อไทยเลือกทางเดินที่ยาก แต่เชื่อว่าจะหาทางออกให้ประเทศได้ หลังโหวตนายกครั้งแรกไม่ผ่าน การแยกทางกับก้าวไกล เป็นการปรับทัพใหญ่เพื่อเดินหน้าทำงาน ก้าวไกลเองก็ต้องพิสูจน์บทบาทฝ่ายค้านที่มีคุณภาพ คำถามสำคัญคือ รัฐบาลใหม่ของเพื่อไทยจะตอบโจทย์สังคมแค่ไหน และการไม่ปิดโอกาสสองลุง จะกระทบภาพลักษณ์เพื่อไทยอย่างไร นี่คือความท้าทายใหญ่ที่รออยู่ตอนนี้
ถูกสายตาจับจองอนาคตการเมืองไทยค่ะ
ครับ และไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไร ก็หวังว่าทุกฝ่ายจะทำงานเพื่อประโยชน์สูงสุดของชาติและประชาชน นี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นมากที่สุดครับ
เห็นด้วยเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เรื่องราวทางการเมืองที่เข้มข้นนี้คงจะต้องพักไว้ก่อนนะครับ กดไลค์กดติดตามช่องเราไว้เพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ